ดวงดาวในเดือนพฤษภาคมนะคะมีการเปลี่ยนแปลงขยับย้ายของดาวใหญ่นะคะแล้วก็ยังมีดาวที่โคจรรายเดือน ดังนั้นก็จะเป็นเดือนที่หลายสิ่งก็มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะสำหรับ5เรื่องเด่นๆของชาวมีนมีอะไรบ้างไปรับฟังกันได้ ผู้ที่ลัคนาราศีมีนรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 มีนาคมถึง 14 เมษายนก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องของดวงดาวการตีความโหราศาสตร์ไทยฝากกดติดตามช่อง Hora59 นะคะ สำหรับดวงดาวนะคะมีการย้ายเริ่มต้นวันที่ 1 พฤษภาคมนะคะเป็นดาวพุธที่ผ่านมาดาวพุธทับลัคนาชาวมีนนะคะแล้วก็มีการไปเจอคู่ศัตรูนะนอกจากนี้กำลังของดวงดาวก็ไม่ค่อยดีส่งผลเชิงอุปสรรคเรื่องการสื่อสารต่างๆนานานะคะดาวพุธโคจรย้ายวันที่ 1 เดินหน้าเข้าสู่ภพเรือนการเงินของชาวมีนนะคะสำหรับในข้อที่1นะคะโดยดาวพุธก็ไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ที่เป็นมหาอุดอยู่ก่อนหน้านี้นะคะส่งผลช่วงนี้นะคะชาวมีนก็จะมีข่าวคราวคืบหน้าเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองเป็นจังหวะที่ชาวมีนนะคะก็อาจมีเรื่องราวการได้รับเงินคืบหน้าทางการเงินนะหรือรอคอยคำตอบบางประการเกี่ยวข้องกับเรื่องคู่ค้าคู่สัญญานะคะ อย่างไรก็ตามนะคะก็เป็นช่วงที่รายจ่ายก็อาจจะเป็นข่าวคราวด้วยเหมือนกันเนื่องจากดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนอรินะมีกำลังแรงสูงสุดในรอบปีก็คือเป็นมหาอุดนะคะช่วงนี้จึงเป็นได้ที่ชาวมีนก็จะเป็นช่วงจับจ่ายหลายอย่างนะไม่ว่าจะบินหลายสิ่งนะคะเป็นจังหวะใช้เงินก้อนได้บางทีเป็นเรื่องภาระส่งเสียเลี้ยงดูเป็นจังหวะจับจ่ายใช้สอยพอดีนะทำให้ชาวมีนช่วงนี้นะคะเมื่อดาวพุธโคจรย้าย1พฤษภาคมก็เป็นเรื่องของการเงินการทองเป็นหลักนะเป็นทั้งเงินเข้านะคะแล้วก็จะมีภารกิจใช้จ่ายจัดแจงจัดการเรื่องเงินทองเป็นพิเศษนะคะ เป็นจังหวะอาจหมายถึงการเกี่ยวข้องเอกสารเชิงการเงินได้นะเช่นวุ่นวายอยู่กับเรื่องของตัวเลขข้อมูลนะคะเป็นจังหวะเรียบเรียงเอกสารจัดเตรียมข้อมูลเพื่อยื่นเรื่องวิ่งเต้นเอกสารต่างๆก็เป็นได้นะโดยดาวคู่นี้นะคะก็มักส่งผลเชิงข้อมูลนะไม่ว่าจะเป็นทั่วๆไปก็คือบิลเอกสารตัวเลขนะคะหรือเป็นเชิงดิจิตอลก็ได้นะช่วงนี้จึงเป็นช่วงที่ วุ่นวายปวดหัวเรื่องตัวเลขข้อมูลต่างๆในช่วงเดียวกันนี้นะคะ สำหรับในข้อที่2นะคะเป็นช่วงที่ดาวราหูก็โคจรย้ายวันที่5นะคะราหูเข้าสู่ภพเรือนวินาศด้วยกำลังทางดวงดาวเป็นเกษตราธิบดีดังนั้นคำว่าวินาศเนี่ยเป็นความหมายส่งผลให้ชาวมีนนะคะในรอบจากนี้1ปีครึ่งนะชีวิตก็จะเกี่ยวข้องกับงานเบื้องหลังมาเป็นพิเศษนะบางท่านทำงานเบื้องหน้ามาโดยตลอดนะคะก็มีจุดเปลี่ยนมีจุดหักเหไปอยู่เบื้องหลังทางการงานนะคะหมายถึงเรื่องของการอยู่ในที่ไกลก็ได้นะมีเหตุเดินทางไกลนะคะหรือโยกย้ายจากกลุ่มสังคมเดิมนะไปเข้าสู่จุดที่สงบปลีกวิเวกมากขึ้นนะเนื่องจากภารกิจการงานเชิงส่วนตัวนะคะหรือเป็นเหตุให้เรามีโปรเจกต์โครงการที่ต้องทุ่มเทนะทำให้ชาวมีนก็ถือเป็นจุดเปลี่ยนเรื่องสังคมได้ บางท่านนะคะเป็นความหมายเชิงภารกิจแบกรับนะคะชีวิตถูกพันธนาการด้วยหน้าที่ภาระนะหรือเป็นเชิงหนี้สินก็ได้นะเรียกว่าเป็นช่วงที่เราใช้เวลาไปกับการแก้ไขปัญหานะคะหรือเสียสละทุ่มเทเวลาบางท่านก็เป็นเรื่องการเลี้ยงลูกดูแลบุตรหลานนะคะหรือใช้เวลาไปกับเรื่องของครอบครัวต่างๆก็ได้นะโดยดาวราหูมีกำลังเสถียรมั่นคงทำให้ชาวมีนนะคะก็จะมีภารกิจเชิงระยะยาวได้นะในช่วง1ปีครึ่งจากวันที่5พฤษภาคมไป สำหรับในข้อที่3นะคะเป็นจังหวะที่เกิดความเปลี่ยนแปลงอีกจุดหนึ่งก็คือดาวประจำตัวนะคะ และดาวการงานก็คือดาวพฤหัสนะเป็นดาวดวงเดียวกันนะสำหรับเรื่องตัวตนและการงานโคจรย้าย13พฤษภาคมนะคะดาวพฤหัสโคจรถือว่ามาในมุมที่ดีนะเนื่องจากเป็นสี่กับลัคนานะคะก็เป็นเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าปทุมเกณฑ์นะคะนอกจากนี้พฤหัสในเรือนพันธุก็เป็นอัมพุเกณฑ์สำหรับชาวมีนด้วยถือว่าเป็นเกณฑ์ดีๆ2อย่างนะที่เกิดขึ้นกับตัวตนและเรื่องงานนะคะชาวมีนจึงมีเหตุลงหลักปักฐานบางอย่างนะบางทีก็คือเราปลีกตัวเปลี่ยนแปลงเพื่อไปริเริ่มสิ่งใหม่นะคะบางท่านเป็นจังหวะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานแล้วไปทำอยู่ในจุดใหม่นะส่งผลความมั่นคงเสถียรในรอบ1ปีนะคะ เป็นช่วงที่มีโอกาสได้สินทรัพย์ขนาดใหญ่ได้นะบางทีมันก็มาพร้อมภาระหน้าที่ก็ได้หรือหนี้สินระยะยาวนะคะเรียกว่าเป็นจังหวะอยากตั้งหลักนะคะหรือว่าเกิดความเสถียรกับงานการบางอย่างที่ค่อนข้างมั่นคงในรอบ1ปีนะแต่ก็มาพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงนะดังนั้นชาวมีนนะคะหลีกเลี่ยงการปรับตัวไม่พ้นนะเนื่องด้วยเป็นราศีธาตุน้ำด้วยนะทำให้ตั้งแต่ดาวใหญ่ย้ายพฤษภาคมนะคะเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงรอบตัวก็น่าจะมีด้วยแต่อย่างไรก็ตามเรื่องตัวตนและการงานเข้าสู่จุดที่ดีทำให้วาสนาชะตาชีวิตของชาวมีนนะคะถือว่าดีขึ้นนะแล้วก็เรื่องความเสถียรมั่นคงบางประการไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ สำหรับข้อที่4นะคะในช่วงวันที่5ถึง19พฤษภาคมนะคะเป็นช่วงที่ก่อเกิดดาวคู่มิตรใหญ่เกิดขึ้นนะคะ7-8นะนานๆก็จะมาเจอกันนะคะซึ่งจะอยู่แค่15วันนะเนื่องจากราหูย้ายก่อนและดาวเสาร์กำลังจะสวนขึ้นไปทับลัคนาชาวมีนนะคะดังนั้นเขาก็จะมาเจอกันอยู่ช่วงหนึ่งนะคะสำหรับในช่วงเวลาดังกล่าวนะก็เป็นความเป็นไปได้เชิงดวงดาวที่ไปเป็นคู่มิตรใหญ่ในภพวินาศนะคะและดาวอรินะคะก็มีกำลังแรงในภพเรือนการเงินนะถือว่าจุดนี้นะคะชาวมีนต้องระวังเรื่องเงินเรื่องทองนะคะหากมีโปรเจกต์โครงการใดๆในช่วงนี้นะช่วง15วันก็ระวังเสียเงินนะคะเนื่องด้วยบานปลายนะเสียเงินรู้เท่าไม่ถึงการหรือว่ารายจ่ายจะค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นช่วงที่ระมัดระวังเรื่องของมิจฉาชีพ หรือว่าสิ่งที่เราคาดไม่ถึงเกิดขึ้นนะเป็นไปในเชิงเรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละ ดังนั้นใครจะทำธุรกิจธุรกรรมในช่วงดังกล่าวนะถือว่าดวงดาวอาจส่งผลให้เราเสียเงินปุบปับฉับพลันนะคะ ถือว่าชาวมีนระมัดระวังให้มากนะในช่วงนี้นะคะ ใครมีภารกิจต้องใช้จ่ายอยู่แล้วนะหรือมีแพลนจะใช้เงินในช่วงดังกล่าวนะคะ ก็ระมัดระวังเชิงว่าบานปลายง่ายนะคะ สิ่งที่คิดไว้ก็อาจจะเลยสิ่งที่เราคาดหวังไปนะทำให้รายจ่ายก็รั่วไหลบานปลายนะคะ อยู่ในจุดที่ควบคุมยาก เป็นสิ่งเตือนใจไว้ให้กับชาวมีนนะในช่วง 5-19 พฤษภาคมนะคะที่ดาวคู่มิตรใหญ่ไปโคจร พบกันช่วงระยะเวลาหนึ่งในภพเรือนวินาศนะคะ สำหรับในข้อสุดท้ายนะคะเป็นจังหวะที่ดาวหลายดวงนะคะ โคจรออกจากการทับลัคนาชาวมีนนะนอกจากนี้ดาวคู่ศัตรูที่ตีกันอยู่ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็ย้ายภพเรือนไปนะคะ ก็ส่งผลกับชาวมีนดีขึ้นในเชิงอารมณ์ความรู้สึกทั่ว ๆ ไปนะที่ผ่านมารู้สึกไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองนะคะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงควบคุมยากนะหรือว่า เราได้รับอิทธิพลจากเรื่องรอบตัวทำให้เครียดเครียดเหนื่อยๆนะคะ ในช่วงครึ่งแรกพฤษภาคมนี้นะคะ ดาวก็ทยอยออกจากการทับลัคนาส่งผลให้ตัวตนของชาวมีนดีขึ้นนะคะ สุขภาพโรคภัยไข้เจ็บช่วงนี้นะคะ ถือว่าทุเลาเบาบางดีกว่าที่ผ่านมา เนื่องจากที่ผ่านมาก็ดาวไปรวมกันอยู่ที่ตัวตนหลายอย่างนะทำให้บางทีก็รู้สึกวิตกกังวลไม่มีสาเหตุนะคะ เครียดเครียดก็ส่งผลเชิงสุขภาพกับชาวมีน และในช่วงนี้นะคะ ดาวศุกร์ยังคงทับลัคนาชาวมีนส่งผลเรื่องเสน่ห์นิยมนะแต่ดาวศุกร์โคจรผิดปกตินะคะทำให้เรื่องเสน่ห์เรื่องความรักเรื่องของการคบหาต่างๆ ก็จะรู้สึกเริ่มวกวนนะคะ จากเดิมที่ดีนะหรือว่า มีความหวังกับเรื่องการคบหาก็จะเข้าสู่สภาวะไม่ค่อยแน่นอนนะโดยจะกลับมาดีขึ้นอีกครั้งในช่วงครึ่งหลังพฤษภาคมนะคะ เนื่องจากดาวศุกร์ก็จะโคจรเดินหน้าในความเป็นมหาอุดนะช่วงนี้เขาผิดปกติอยู่ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะทำให้อาจส่งผลดังกล่าวกับชาวมีน เป็นเดือนที่ดาวลาภผลนะคะ คือดาวเสาร์กำลังจะโคจรย้ายไปทับลัคนานะโดยดาวเสาร์นะคะ จะเคลื่อนตัวประมาณวันที่ 19 นะคะ ดังนั้นชาวมีนช่วงนี้นะอะไรที่เป็นเชิงลาภผลก็ยังดูคลุมเครือไม่ชัดเจน โดยดาวลาภผลจะโคจรเข้าทับลัคนาชาวมีน19 พฤษภาคมนะคะ ส่งผล ดาวลาภผลมาถึงตัวตนนะและก็มาพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงด้วยนะเนื่องจากดาวเสาร์ก็ไปอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสนะคะ ซึ่งก็นำพาทั้งลาภผลความเหน็ดเหนื่อย เรื่องท้าทายนะหรือแม้แต่การแบกรับมาพร้อมกับ สินทรัพย์ขนาดใหญ่นะโดยชาวมีนก็จะเป็นช่วงที่อาจจะ ได้บ้านได้รถได้ที่ดินได้ตั้งหลักนะคะ ได้เปลี่ยนแปลง หรือเกิดจุดหักเหจุดเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตได้นะคะ โดยดาวเสาร์ก็จะทับลัคนาไป 2 ปีครึ่งนะคะ เป็นข้อมูลนะคะภาพรวมดวงดาวในช่วงครึ่งแรกพฤษภาคมนะมีหลายแง่มุมเนื่องจากดาวก็ขยับย้ายกันหลายๆส่วนนะคะก็ขออวยพรให้ชาวมีนนะคะได้รับผลดีจากการเปลี่ยนแปลงนะทางตรงทางอ้อมนะคะใครกำลังคิดอ่านตัดสินใจหยิบจับทำอะไรก็ขอให้เป็นไปในเชิงบวกทั้งหมดนะคะพบกันได้ใหม่กับเรื่องราวเชิงดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ